สวัสดีครับลุงอุ๊ด ชาแนล ครับพี่น้อง ตอนนี้เขากับพ่อเกี่ยวแล้วครับนี่เขามะลิครับ ล่อรถเกี่ยวเขาครับพี่น้องตอนนี้ ลมแห้งครับตอนนี้ลมพัดเขาลมหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็เขาแก่พ่อจะได้เกี่ยวแล้วครับนี่ ล่อรถเกี่ยวครับมื้อนี้ครับตอนนี้ล่อรถเกี่ยวรถเกี่ยวเพิ่น เกี่ยวทางอื่นอยู่เดี๋ยวเพิ่นมาก็สิมาเกี่ยวให้ครับพี่น้อง เขามะลิครับ เอาว่างสิล่อรถเกี่ยว พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับเป็ดนู่นนี่กันเล่นอยู่พุ่นนะครับเป็ด เป็ดน้อย พาพี่พาน้องมาเบิ่ง หลุมดักปลาภูมิปัญญาครับพี่น้องนี่ ภูมิปัญญา ชาวบ้านสมัยก่อนครับพี่น้อง นี่ยังครับนี่มาเบิ่งเลยครับนี่ หลุมดักปลา นี่ครับ หรือว่าหลุมโจรครับพี่น้องหลุมโจร นี่ครับ ได้ปลาแล้วพี่น้องนี่ เป็นไหนะครับพี่น้องไห ฝังไว้นะครับหม่องทางปลามันปลามัน ช่วงนี้ ลมหนาวมาปลามันบืนครับบืนบืนเข้าสางสิ ปลาจะลงน้ำลงลงนะครับหนาปลาลง เห็นไหมพี่น้อง ปลาลงนะครับนี่ เขาไห หลุมโจรครับพี่น้องนี่ ปลาก็มาน้ำไหหน้าเนี่ยครับพี่น้อง ไหหน้ามันจะ ลงสางครับนี่มาปลามาน้ำร่องน้ำเนี่ยครับพี่น้อง นี่น้ำไหหน้า ดักปลาครับพี่น้อง อันนี้ปลาทุกชนิดเลยครับปลาตัวใดไม่ได้เข้ามามันลงสางครับพี่น้อง โจรพี่น้องหลุมโจร ได้อยู่ครับพี่น้องนั่นปลาเข็งปลาคอน้อยครับพี่น้อง ว่าได้ปนอยู่ตัวนั้นพี่น้องเนี่ย <laughs> เป็นภูมิปัญญาครับพี่น้องหาลางคนก็บ่เคยเห็นครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งก่อนพี่น้องได้ปลาหยัง มาแล้วครับพี่น้องนี่ ปลาคอน้อยสองตัว ปลาเข็งสามตัวครับพี่น้อง <laughs> ตอนป่นก็สิอิ่มอยู่พี่น้องอืมใส่น้ำหลายๆ <laughs> ช่วงนี้ลมหนาวกันมาแล้วครับลมหนาวกำลังเข้ามาครับพี่น้อง อากาศเย็นเดี๋ยวปลาก็บืนครับแล้วแต่มื้อ มื้อไหนมันบืนมื้อใดตัวน้อยตัวใหญ่ครับพี่น้องเนี่ยครับนี่ เอิ้นหลุมดักปลาครับพี่น้องหลุมโจรพี่น้อง ได้ปลามาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ได้ป่นอยู่ตัวเนาะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจลุงอุ๊ด ชาแนล ครับพี่น้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ